กลับมาในช่วงนี้นะฮะ เรามาดูกันที่อุปกรณ์ชิ้นใหม่นะฮะ ที่ไม่ได้รับการอัปเดตมานานจากทาง Apple นะ นั่นก็คือ HomePod โดยที่ครั้งนี้นะฮะ HomePod เนี่ยเปิดตัวออกมาเป็น HomePod mini นะฮะ ไม่ได้เป็นการอัปเกรด HomePod แต่อย่างใด และ HomePod mini นี้นะฮะ ก็ไม่ได้วางจำหน่ายในประเทศไทยอีกเช่นกันเหมือนใน HomePod เลยนะฮะ เพียงแค่ว่าเราจะเอามาเล่าให้ฟังเฉยๆนะฮะ โดยมาครั้งนี้นะฮะ Apple เนี่ย เปิดตัว HomePod mini นะฮะ ขนาด เอ่อ เป็นขนาดย่อส่วนของ HomePod นะฮะ ที่มีขนาดเล็กลงนะฮะ ผสม เอ่อ ผสานการใช้งานกับ Siri นะ เข้ากับการใช้ชีวิตในบ้านเนี่ย ได้สะดวกขึ้นนะ ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ หรือประมาณ สามพัน กว่าบาทเนี่ยแหละนะฮะ HomePod mini นะฮะ เรียกได้ว่าย่อส่วนที่มีขนาดเล็กลงนะ มีความสูงแค่ สามจุดสาม นิ้วเท่านั้นเองนะฮะ ด้านบนเนี่ยมีไฟนะ แสดงสถานะการตอบโต้กับ Siri นะฮะ เสียงคุณภาพนะฮะ เอ่อ เสียงคุณภาพด้วยการใช้ สี่ driver นะฮะ ให้เสียงรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาก็ดูสิฮะคุณผู้ชม ลำโพงรอบตัวซะขนาดนี้นะฮะ สามารถทำงานกับแอปเล่นเพลงนะ และวิทยุออนไลน์ได้ ไม่ว่าจะเป็น Apple Music Podcast Pandora หรือ Apple เอ่อ Amazon Music ก็ตามนะฮะ เวลาที่เราใช้งานลำโพงหลายตัวในบ้าน สามารถเชื่อมต่อในการสตรีมมิ่งเพลงข้ามห้องได้นะฮะ หากลำโพง อ่า หากวางลำโพงสองตัวในห้องเดียวนะฮะ จะทำงานร่วมกัน แล้วก็ให้เสียงที่เต็มอิ่มนะฮะ ในแบบสเตอริโอกันเลยทีเดียวนะฮะ เรียกได้ว่าซื้อมาสองอันกลายเป็นสเตอริโอกันเลยทีเดียวนะฮะ ด้านใน ด้านในนะฮะ ฝังชิป เอส ห้า นะฮะ ทำงานร่วมกับซอฟต์แวร์วิเคราะห์เพลงที่เล่นนะฮะ พร้อมปรับความดังและ Dynamic อ่า Dynamic Range ให้อัตโนมัติเลยนะฮะ นอกจากนี้นะยังรองรับการทำงานกับชิป Ultra Wideband นะฮะ ที่ใส่มาใน iPhone สิบเอ็ด นะฮะ ช่วยให้รู้ตำแหน่งของ iPhone ได้นะฮะ ผู้ช่วยอัจฉริยะในบ้านนะฮะ เน้นการใช้งานง่ายนะฮะ ฝัง Siri มาในตัว มีลำโพง สาม ตัวสำหรับรับเสียงนะฮะ และเราสามารถสั่งให้ Siri เนี่ยเล่น playlist สอบถามข้อมูล Siri เนี่ยเข้าถึงแอปบน iPhone นะฮะ ถามข้อ Siri เนี่ยเข้าถึงแอปบน iPhone นะ ถามข้อมูล ข้อความสภาพอากาศ เตือนความจำนะ จนไปถึงการรับสายโทรเข้าได้เลยนะฮะ แถมยังจดจำเสียงของสมาชิกแต่ละคนในบ้านได้ นอกจากนั้นนะฮะ ยังทำงานร่วมกับแอป Home นะฮะ สั่งงานอุปกรณ์ต่างๆในบ้านได้ด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหรือว่ากล้องวงจรปิดอะไรประมาณนี้นะฮะ ฟีเจอร์ใหม่นะ Intercom นะฮะ ส่งข้อความจาก HomePod นะฮะ ตัวหนึ่งไปยังอีกตัวหนึ่งนะ ที่อยู่คนละห้องในบ้านอย่างนี้ได้ด้วยนะฮะ รวมกับ เอ่อ รวมถึงทำงานร่วมกับ iPhone Apple Watch Car เอ่อ CarPlay ได้ด้วยนะฮะ ช่วยเชื่อมต่อสมาชิกในบ้านเนี่ยเข้าด้วยกันถือว่าเป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อสมาชิกก็ได้ก็ว่างั้นก็ได้นะฮะ ส่วนความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวตัว Siri นั้นนะฮะจะทำงานบนตัวอุปกรณ์นะฮะมีการเข้ารหัสป้องกันการรั่วไหลนะฮะ เอ่อเรียกได้ว่า Apple เนี่ยขึ้นชื่อเรื่อง privacy หรือความปลอดภัยอะไรประมาณนี้ความเป็นส่วนตัวอยู่แล้วนะฮะ เราก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากมายถึงขนาดนั้นก็ได้นะฮะ แต่ก็กังวลไว้หน่อยก็ดีเผื่อว่าวันใดวันหนึ่งมันอาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันที่โจรสามารถที่จะแฮ็กข้อมูลของเราไปได้ อันนี้ก็ควรจะระวังไว้นิดหนึ่งนะฮะ ตัวเครื่องนะฮะเป็นสีขาวและสี Space Gray นะฮะเริ่มเปิดให้จอง หก พฤศจิกายนนี้นะฮะ แล้วก็วันที่จองเนี่ยก็พอๆกับ iPhone สิบสอง Pro Max กับ iPhone สิบสอง mini เลยก็ว่าได้นะฮะ